นะพบว่าพระนางพระไหมสุรีเนี่ยก็มีเรื่องราวตำนานนะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตมาเนี่ยก็ได้ สาปแช่งนะครับแผ่นดินแห่งนี้นะครับ ให้ไม่เจริญเจ็ดชั่วโคตรนะครับ
วันดารุธนั่นเหรอ
เออ วันดารุนันพัวมาสุรี
อ่า
ที่นั้นมันไปรอบมันรับบุนี้เลย
อ่า
มารับที่นั้นไม่ทำอะไรชี้เขาว่าปิดน้องอะไรบ่ดิ ฮะ
ปิตนาเลยเนาะ
เออปิดน้องเลย
อ่า
พอนั่นมัน เอานั่นเลยอะไรชี้
ใส่รายเลยเนาะ
เออใส่รักบังคับนั่นเลยพี่นั่นของไม่จริงบ่มาจริงเลย
เหมือนกับไมซูรีอะเนาะใส่รายไมซูรี
อ่ะ เออ เออที่นั้น
อ่า
มันจีฆ่าเลย
อ่า
ที่นั้นมันฆ่าอย่างนั้นเลย
อ่า
พอฆ่าพอสุดตายเลยตำรวจ
อ่า
ว่าก็อะไรจีปิดหน้าเลย
อ่า
อันนั้นเลย ทีนั้นยังเลยนั่นมันยาวคง <laughs> เรา นึกลืม
อ่าอ่าครับครับ
เป็นนั้นเลย
อืม
แต่พี่
นั่นเลยพ่อรู้ไหมว่าไมซูรีนี่มาได้ภูเก็ตทัวมาได้ตูน
มันก็
ทัวมาได้ละงู
ละงูตรงไหนเลยdi
พ่อรู้ไหม
mana tadi satu di mai dulu ni. อ๋อเราไม่รู้แต่พี่มาได้นู่นเลยพี่น้องมันยังคนนึงเลยหรอ เออบางไทยยังคนนึงเลย เออ เออมาที่บางไทย
ครับตามคำสัญญานะครับที่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวมาตามหานะครับตำนานเรื่องราวของมัสสุรีนะครับที่เกาะลังกาวีวันนี้นะครับผมได้มาอยู่ที่ สุสานนะครับของมัสสุรีแล้วก็นะครับเรื่องราวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตามหาคนเล่ากันครับเดี๋ยวผมพยายามหาไกด์ นะครับที่รู้เรื่องราวของมัสสุรีที่คนลังกาวีเล่ากันว่าเป็นอย่างไรอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันนะครับเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เราเองก็นะครับไม่ได้ทราบ แต่ว่าให้เรื่องเล่านะครับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเป็นองค์ความรู้เพื่อให้เกิด แง่คิดต่างๆนะครับให้กับผู้คนที่ได้ยินได้ฟังเพราะฉะนั้นใครมีเรื่องเล่าอะไรยังไงนะครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์ลงมาได้ เดี๋ยวผมจะไปตามหาไกด์นะครับเพื่อที่จะบอกกล่าวเล่าความให้กับพี่น้องนะครับได้ทราบกันว่าจริงๆแล้วไหมสุรีเนี่ยมีประวัติความเป็นมาในความเชื่อของคนลังกาวีเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ไปดูกันครับ
ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางดีกว่านะครับ ผมก็เป็นไกด์ ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยว แล้วก็นำนักท่องเที่ยวมา ลังกาวีอยู่บ่อยครั้งนะครับนะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่มาแล้วก็สายมูเนี่ยห้ามพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ มุมนะครับที่ เป็นเรื่องราวสาระให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะต้อง นำนักท่องเที่ยวไปนะครับ ในเรื่องราวของพระนางพระไหมสุรีนะครับนะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าเรื่องราวอาจจะเกริ่นขึ้นมานิดนึงนะครับนะผู้ที่นำเรื่องราวนี้ให้มัน เชื่อมโยงกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียคนที่4นะครับชื่อว่าท่านดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัดนะครับก่อนหน้าที่ท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นหมอที่นี่ที่แรกนะครับ ท่านก็ได้ยินเรื่องราวตำนานของพระนางพระไหมสุรีมาควบคู่กับการเป็นหมอของท่านมานะครับหลายๆเรื่องราวนะครับว่าทำไมไสยศาสตร์นะครับถึงมาเกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์ที่ท่านได้เรียนมาได้อย่างไรนะครับยุคหนึ่งที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ ท่านก็ มีการ สืบสาวเรื่องราวนะครับเนื่องจากว่าท่านได้อาจจะติดขัดในเรื่องราวบางอย่างนะครับในเรื่องของความเชื่อของ คนที่นี่แล้วก็ตัวของท่านเองนะครับนะที่สงสัยมานานก็เลยสืบสาวเล่าเรื่องนี้ไปนะพบว่าพระนางพระไหมสุรีเนี่ยก็มีเรื่องราวตำนานนะครับก่อนที่จะเสียชีวิตมาเนี่ยก็ได้ สาปแช่งนะครับแผ่นดินแห่งนี้นะครับให้ไม่เจริญเจ็ดชั่วโคตรนะครับเรื่องราวที่ผ่านมาก็ ประมาณต้นศตวรรษที่18นะครับนะเรื่องราวเหล่านี้ที่พระนางได้เสียชีวิตลงไปนะมีความเชื่อมโยงกับ ในส่วนของประเทศไทยอย่างไรเนี่ยนะครับนะก็มีหลายเรื่องราวหลายเรื่องเล่านะครับนะแต่มุมของการท่องเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะก็จะเป็นภาพรวมๆนะให้เห็นว่าพระนางเนี่ยนะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีอิทธิพลนะครับในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับโดยการสาปแช่งถึง7ชั่วโคตรนะครับไม่ให้ลังกาวีแห่งนี้ได้เจริญขึ้นมานะครับหลังจากนั้นยุคที่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เลยให้คนที่ไปสืบสาวนะสรุปว่าได้เจอสิ่งของบางอย่างนะครับเป็นสมบัติบางอย่างนะที่กำมะลานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับของเจ้าชายวันดารุตนะครับนะซึ่งเป็นสามีของพระนางพระไหมสุรีนะครับนะหลังจากที่พระนางได้เสียชีวิตลงนะครับนะ เจ้าชายได้กลับมาจาก ยุคของสยามนะครับต้องไปเป็นแม่ทัพนะกลับมาก็ สรุปว่าลูก ภรรยานะครับได้เสียชีวิตโดยการประหารนะครับนะเรื่องราวต่างๆนะก็ได้ต้องเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะครับนะจากท่านนายกคนนี้นะครับเป็นผู้ที่ชักนำเรื่องนี้มาให้มันกระจ่างขึ้นมานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะก็ในต้นศตวรรษที่18เนี่ยพระนางพระไหมสุรีเนี่ยนะครับนะ ได้โดนประหารชีวิตเนื่องจากว่าโดนใส่ร้ายป้ายสีนะฮะว่า ไป คบ ชู้สู่ชายนะครับนะก็ทำให้พระนางเนี่ยต้อง เสียชีวิตแล้วก็ก่อนเสียชีวิตก็บอกว่าให้ ไม่เจริญเจ็ดชั่วโคตรนะครับนะเรื่องราวที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ นะครับนะก็ พ่อแม่ของพระนางเนี่ยนะฮะ นางมายะและนายมายะและนางมายาเนี่ยก็ได้พามัสสุรีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ เติบโตที่นี่นะครับ นะก็ได้เจอกับน้องชายเจ้าเมืองชื่อว่าวันดารุสนะครับก็แต่งงานกันนะครับอยู่มาวันหนึ่งก็ต้องออกรบนะครับก็เลยให้พระนางพระไมสุรีเนี่ยอยู่กับลูกที่บ้านนะครับแล้วก็เป็นโอกาสนะครับของการใส่ร้ายป้ายสีก็เลยทำให้ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ เชื่อมโยงกันมาจนถึงวันนี้ นะครับ แต่ในมุมของการ ท่องเที่ยวนะครับภาพให้เห็นก็เพียงแค่ว่า อาจจะ เรื่องราวของ คนไทยคนหนึ่งนะครับที่มาอยู่แผ่นดินแห่งนี้ในยุคของสยามนะครับ ก็เลยเป็นการเชื่อมโยงของ พระนางพระไมสุรีที่